สวัสดีครับเปเป้นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงน้ำหอมนะครับของแบรนด์ที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีนะครับซึ่งก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่อยู่ภายใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของ MITH แล้วก็ PROAD และนั่นก็คือ ARMOR นั่นเอง สำหรับใครนะครับที่ติดตามแบรนด์น้ำหอมคนไทยอย่าง MITH และก็ PROAD นะครับเราจะทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าเขายังมีอีกแบรนด์หนึ่งครับภายใต้เครือข่ายของเขาเองนั่นก็คือ ARMOR สำหรับตัวของผมเองเนี่ยครับผมก็จะมีอยู่ใน episode ที่หนึ่งที่สอง สามและก็หกครับหลายๆคนอาจจะแปลกใจว่าเฮ้ยและ episode ที่สี่ episode ที่ห้าหายไปไหนจริงๆแล้วผมเองก็เคยไปสัมผัสกับกลิ่นของเขามาแล้วครับว่าจะเป็น episode ที่สี่หรือว่าห้าก็ตามครับซึ่งผมเองก็ชื่นชอบนะครับกับความหอมหล่อๆนุ่มๆละมุนละมุนกับ episode ที่สี่ในรุ่นที่ชื่อว่า Date Night หลายๆคนได้สัมผัสกับกลิ่นคงจะชอบกันอยู่แล้วครับมันจะมีความหอมหวานละมุนละมุนครับมีความแบบเป็น manly ด้วยหรือกับ episode ที่ห้านะครับ Wicked Witch ชื่อนี่คือนะแหมผู้หญิงหลายๆคนนะครับที่ชอบบริหารเสน่ห์ชอบที่จะแบบว่าสะบัดบ๊อบนะครับความหอมที่หอมแบบว่ากระจายเสน่ห์สะพรั่งอะไรเงี้ยครับใครที่ไปลองมาแล้วน่าจะชื่นชอบกันแต่สำหรับวันนี้นะครับเปเป้จะมาพูดถึงนะครับ episode ล่าสุดเลยครับกับ episode ที่หกตัวนี้ครับกับรุ่นที่ชื่อว่า GUARDIAN นี่เลย label ของเขาก็จะมาในสีสันที่เป็นสีฟ้านะครับถูกใจเปเป้อีกแล้ว <laughs> กับในเรื่องของกลิ่นเนี่ยครับตอนที่เป้เนี่ยได้ไปลองกลิ่นครั้งแรกนะครับที่ช็อปของ MITH นิมมานซอยหนึ่งนะครับบอกเลยครับว่ากลิ่นเปิดออกมาเนี่ยคือรู้สึกว่ามีความหอมสดชื่นครับ และกับความหอมสดชื่นเนี่ยครับมันพาให้เป้เนี่ยนึกไปถึงน้ำหอมแบบสายสดชื่นทั่วๆไปครับไม่ว่าจะเป็น Ralph Lauren นะครับก็คือ Polo Blue หรือจะเป็นอย่างตระกูลของ Acqua di Gio ครับ Giorgio Armani กับรุ่นล่าสุดเลยคือ Profondo แต่เชื่อไหมครับว่าในช่วงกลิ่นแรกๆนะครับที่เป็นกลิ่นเปิดเนี่ยผมบอกเลยว่าเหมือนมันหลอกให้ดูว่ามันสดชื่นทั่วๆไปครับแต่พอบอกว่าพอมันเซตที่ผิวสักระยะหนึ่งเนี่ย ผมกลับมีความรู้สึกว่าไอ้เจ้า GUARDIAN เนี่ยครับมันมีความหอมสดชื่นติดหรูครับเนื่องจากมันมีอิทธิพลของกลิ่นของในแบบดอกไอริสหลายๆคนนะครับที่เคยสัมผัสกับกลิ่นของดอกไอริสไม่ว่าจะอยู่ใน Prada L'Homme นะครับ DIOR HOMME ในบ้านของ Christian Dior แต่ผมกลับรู้สึกว่าไอ้เจ้า GUARDIAN ตัวนี้ครับความเป็นดอกไอริสมีความเป็นแป้งๆเนี่ยมันจะมีความสดชื่นฉ่ำๆอารมณ์มันจะคล้ายๆกับ PRADA L'Homme L'Eau ครับ บางคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าเฮ้ย PRADA L'Homme L'Eau มันมีหน้าตาลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะไปหยิบมาให้ดูแป๊บหนึ่ง และนี่ก็คือ PRADA L'Homme L'Eau นะครับที่ผมได้พูดถึงนะครับกับความเชื่อมโยงของกลิ่นของเจ้า ARMOR GUARDIAN Episode ที่ หก เนี่ยครับว่ามันมีความคล้ายคลึงและพาผมเนี่ยนึกไปถึง และอันที่จริงแล้วเนี่ยครับในความเป็นกลิ่นของดอกไอริสเนี่ยครับตัวตั้งต้นของ PRADA L'Homme เนี่ยครับเขาก็เป็นตัวนี้ครับเป็นหนังสีดำแบบนี้ เทียบกันให้ดูนะครับ อันนี้ PRADA L'Homme PRADA L'Homme L'Eau หนังสีฟ้า คือความเป็นกลิ่นของ PRADA L'Homme L'Eau นะครับมันจะมีความแบบเป็นแป้งๆหรูๆแต่จะมีความสดชื่นเข้ามาสักหน่อยคำว่า L'Eau มันแปลว่าน้ำนั่นเองครับมันก็จะให้ความแบบว่าฉ่ำๆสักหน่อยมากกว่าตัวของตัวตั้งต้นของเขาตัวนี้ อย่างไรก็ตามนะครับในความเชื่อมโยงกันของกลิ่นนะครับกับ episode ที่ หก GUARDIAN กับตัว PRADA L'Homme L'Eau เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเหมือนกันเป๊ะๆทุกโน้ตแต่ความรู้สึกคือมันจะเป็นกลิ่นที่ให้ความหอมของดอกไอริสที่มีความหอมช่ำๆความเจ็บความช้ำ และที่น่าประทับใจมากกว่านั้นก็คือครับกับการใช้งานของกลิ่นเนี่ยวันนั้นเองเนี่ยครับที่ผมได้ไปจัดเจ้า GUARDIAN มาเนี่ยผมก็สเปรย์ไปกับตัวทดลองครับสเปรย์ไปทั่วผิวเลยและผมก็ไม่ได้อ่านโน้ตอะไรใดๆทั้งสิ้นจากนั้นเนี่ยผมก็ไปหาอะไรทานมื้อค่ำครับแถวๆหลังมอชอครับผมก็เดินไปเดินมาผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นหอมแบบแป้งๆของดอกไอริสนี่แหละที่ผมคุ้นเคยสักพักนึงผมรู้สึกว่ามันกลิ่นที่หอมหวานครับมันจะเป็นความหอมหวานแบบละมุนละมุนอะไรแบบเนี้ยผมมาเปิดโน้ตดูผมก็ถึงบางอ้อครับเพราะว่าในช่วง middle note เนี่ยมันจะมีกลิ่นของแบบว่าพวกช็อกโกแลตครับและมันก็มีดอกไอริสเนี่ยแหละมันคือความคุ้นเคยกับดอกไอริสแต่ไอความหอมหวานละมุนนะครับมันได้จากความเป็นช็อกโกแลตนั่นเอง และมันก็หอมน่ากินมากๆหอมละมุนนะครับผมเดินไปเดินมาผมรู้สึกเลยครับว่าในวันนั้นที่ผมไปเดินหาอะไรทานมื้อค่ำเนี่ยผมได้กลิ่นนะครับมันคือกลิ่นช็อกโกแลตมันมาจากไหน ตอนแรกเนี่ยเรานึกว่าเป็นกลิ่นอื่นๆครับของใครก็ไม่รู้แหละหรืออาจจะเป็นกลิ่นแบบขนมอะไรแถวๆนั้นที่เขาวางขายกันตามข้างทางเพราะผมไม่ได้นึกเลยครับว่าเจ้า GUARDIAN เนี่ยครับมันมีส่วนผสมอะไรบ้างไม่ได้รู้เลยครับว่ามันจะมีช็อกโกแลตอยู่ในส่วนผสมพอเข้าไปในเพจของเขานะครับ ARMOR Perfume เนี่ยผมก็ไปเปิดดูโน้ตกลิ่นอะไรต่างๆว่าแล้วก็เฮ้ยขึ้นมาว่าอ๋อมันมีกลิ่นของช็อกโกแลตนั่นเองครับและที่มากไปกว่านั้นก็คือในช่วง base note นะครับจะมีความเป็น tonka bean นะครับหรือว่าถั่วตองก้า ซึ่งถั่วตองก้านะครับในส่วนผสมของเขาจะมีความหอมหวานอยู่แล้วครับน้ำหอมผู้ชายโดยส่วนใหญ่นะครับที่เขาจะสกัดเอาความหวานเข้ามาเนี่ยนอกจากจะเป็นพวกคาราเมลพวกวานิลาแล้วเนี่ยครับถั่วตองก้าเนี่ยครับก็มักที่จะนิยมเอามาเป็นส่วนผสมของน้ำหอมผู้ชายมาเป็นกลิ่นปิดท้ายนะครับที่ให้ความหอมหวานละมุนและก็เสริมหล่ออะไรแบบนั้น และไอ้เจ้า episode ที่ หก GUARDIAN นะครับก็มีเช่นเดียวกันเอาเป็นว่าสำหรับ episode ที่ หก นะครับ GUARDIAN ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันคือน้ำหอมสายสดชื่นที่มีกลิ่นเปิดออกส้มๆที่ให้ความหอมสดชื่นติดหรู และก็มีความหอมละมุนหวานๆของช็อกโกแลตกับถั่วตองก้าที่ blend เข้ามาแล้วเนี่ยมีเสน่ห์มากๆ กลิ่นนี้ของ Guardian นะครับให้ความรู้สึกแบบนั้นได้เลยครับ และกับความที่มันเป็นน้ำหอมสายสดชื่นที่แฝงเสน่ห์อะไรต่างๆเข้ามาอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับผมจึงรู้สึกเลยครับว่าไอ้เจ้า Guardian ตัวนี้ครับมันคือน้ำหอมที่แบบว่ามาบริหารเสน่ห์และก็มาเสริมสร้างอะไรให้กับเรานะครับกับการใช้น้ำหอมในแต่ละวันเป็น daily use ได้เลยคุณจะเป็นหนุ่มนักศึกษาเป็นหนุ่มออฟฟิศหรือแม้กระทั่งสาวๆนะครับที่อยากได้น้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่นหอมสดชื่นสะอาดสะอาดติดหรู Guardian ตัวนี้นะครับตอบโจทย์ครับผมมองว่าเขาคือ UNISEX ผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดีครับ กับประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยครับ Guardian เป็นแบบ Eau de Parfum อยู่แล้วครับน้ำหอมของ ARMOR ทุกกลิ่นเป็น Eau de Parfum เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับในเรื่องของการกระจายตัวก็ทำได้โอเคนะครับความติดทนนาน longevity ได้กลิ่นหอมติดผิวและยิ่งกลิ่นหอมสะอาดสดชื่นหรูๆแบบนี้ครับที่มันจะเคลือบอยู่บนผิวเราเนี่ยผมบอกเลยครับว่ามันคือกลิ่นที่มันดีมากๆและมันเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณที่แบบว่าลงตัวมากๆเลยไปลองดูครับ episode ที่หก Guardian ตัวนี้ สำหรับสนนราคาค่าตัวของเขาเนี่ยครับในขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ก็ตกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาทนี่ครับป้ายราคาอยู่ตรงนี้ และหากใครนะครับที่สนใจนะครับผมบอกได้เลยว่าเข้าไปได้เลยนะครับที่ช็อปของ ARMOR นะครับที่แฝงตัวอยู่กับ MITH และก็ PROAD ทุกสาขา อย่างเช่นหากใครอยู่กรุงเทพนะครับก็ไปได้เลยที่ Central World Central ลาดพร้าวและหากใครอยู่เชียงใหม่ครับมาได้เลยครับที่นิมมานซอยหนึ่ง MITH Boutique ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับมาเยี่ยมเยียนกันได้มาพิสูจน์กับกลิ่นของเขาว่า episode ไหนที่มันจะถูกใจคุณที่สุดนะครับอาจจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือว่า หก ตัวนี้ก็ไปลองดูด้วยตัวคุณเองได้เลย เอาละครับวันนี้เปเป้ก็ขอฝากไว้นะครับกับน้ำหอมดีๆฝีมือคนไทย ARMOR นะครับเอาไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนด้วย โอเคงั้นวันนี้ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับเปเป้ด้วยสำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบเจอกับช่องนี้ของเปเป้ละลายพันธุ์รีวิวน้ำหอมฝากกดติดตามผลงานกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดการรับชมรีวิวน้ำหอมตัวต่อๆไปที่เปเป้จะทำออกมาเรื่อยๆวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย